ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Trends ช่องที่รวมทุกเรื่องของยานยนต์และนวัตกรรมจากทั่วโลก ถ้าคุณยังไม่เคยติดตามเราอย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพราะเราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของวิศวกรรม ยานพาหนะและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนอนาคตและในตอนนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถลำเลียงหุ้มเกราะที่ทรงพลังและทนทานที่สุดในโลก นี่ไม่ใช่แค่รถบรรทุกธรรมดาแต่มันคือปราการเคลื่อนที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทนต่อทุกสภาพแวดล้อมและการโจมตี สองพันยี่สิบหก KIRPI MRAP ชื่อ KIRPI อาจฟังดูแปลกหูสำหรับหลายคนแต่มันมีความหมายในภาษาตุรกีว่า เมน และเช่นเดียวกับเมน KIRPI ถูกออกแบบมาให้หุ้มเกราะเต็มรูปแบบ พร้อมระบบป้องกันรอบด้านโดยผลิตโดยบริษัท บี เอ็ม ซี ของตุรกีหนึ่งในผู้ผลิตอาวุธและยานพาหนะทางทหารรายใหญ่ของประเทศ KIRPI ได้รับการพิสูจน์มาแล้วจากสนามรบจริงในตะวันออกกลาง แต่เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ยกระดับทุกด้านทางด้านการป้องกัน สมรรถนะและระบบอัจฉริยะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกับคำว่า MRAP กันก่อน MRAP ย่อมาจาก Mine Resistant Ambush Protected ซึ่งหมายถึง ทนต่อกับระเบิดและการซุ่มโจมตี เป็นรถที่พัฒนาขึ้นเพื่อปกป้องกำลังพลจากระเบิดข้างทางและอาวุธโจมตีในสงครามในอิรักและอัฟกานิสถาน KIRPI ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดเดียวกัน และนำมาต่อยอดในรูปแบบของตนเอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของ KIRPI คือการก้าวกระโดดที่แท้จริงตั้งแต่ตัวถังที่ออกแบบใหม่ให้มีลักษณะตัว V ที่เด่นชัดมากขึ้นตัวถังแบบนี้ช่วยเบี่ยงทิศทางแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและ ไอ อี ดี ไม่ให้กระทบโดยตรงกับห้องโดยสาร โครงสร้างถูกเสริมด้วยเหล็กผสมวัสดุคอมโพสิตชนิดใหม่ที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม ด้านหน้ารถมีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่ช่วยจัดการระบบระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีแม้ในสภาพอากาศสุดขั้ว เช่นทะเลทรายหรือภูเขาสูงพูดถึงเครื่องยนต์รุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด แปดจุดเก้า ลิตรให้พลังสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้ามากกว่ารุ่นก่อนๆที่มีเพียง สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร สามารถปีนทางลาดชัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรับน้ำหนักบรรทุกกว่า เจ็ดพัน กิโลกรัมได้อย่างสบาย ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มเวลา ควบคุมแรงฉุดอัตโนมัติและมีระบบเติมลมยางอัจฉริยะที่ปรับแรงดันลมตามสภาพพื้นถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลน ทรายหิมะหรือถนนเสียหาย ในด้านการป้องกัน KIRPI สองพันยี่สิบหก ให้การป้องกันตามมาตรฐาน NATO STANAG Level สี่ ซึ่งหมายถึงสามารถทนต่อกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดระดับสูงได้ จุดเด่นใหม่คือระบบเกราะแบบแยกส่วน Modular Armor ที่สามารถถอดเปลี่ยนหรือเสริมเกราะเพิ่มเติมในสนามรบได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง กระจกเป็นกระจกกันกระสุนแบบหลายชั้น พร้อมแผ่นเคลือบภายในเพื่อป้องกันการแตกละเอียดแม้กระทบระเบิด หน้าต่างยังมีจอแสดงผลในตัวที่เชื่อมต่อกับระบบดิจิทัลในรถ ทำให้สามารถดูข้อมูลภารกิจหรือแผนที่ได้โดยไม่ต้องละสายตาจากภายนอก ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่หมด เบาะนั่งแบบกันแรงระเบิดมีเข็มขัดนิรภัย ห้า จุดพร้อมระบบแขวนที่ลดแรงกระแทกจากระเบิดใต้ท้องรถ ระบบควบคุมเป็นแบบจอสัมผัสมีระบบนำทาง จี พี เอส ระบบวิทยุเข้ารหัสการเชื่อมต่อดาวเทียม และระบบส่งข้อมูลกลับศูนย์บัญชาการแบบเรียลไทม์ รุ่นใหม่นี้ยังติดตั้งระบบ เอ ไอ ที่ช่วยตรวจจับภัยคุกคามเช่นการเคลื่อนไหวผิดปกติความร้อนจากร่างกาย หรือรูปแบบการโจมตีจากการวิเคราะห์ภาพกล้องรอบคัน ระบบจะเตือนผู้ขับทันทีเมื่อพบสิ่งผิดปกติ เพิ่มเวลาตอบสนองในสถานการณ์คับขัน ด้านอาวุธรุ่นมาตรฐานจะติดตั้งป้อมปืนควบคุมระยะไกล อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ที่สามารถติดตั้งปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร หรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถังได้ในบางรุ่น ไฮไลท์อีกอย่างคือความสามารถในการควบคุมโดรนจากในรถ ผู้ปฏิบัติงานสามารถส่งโดรนลาดตระเวนเพื่อดูสภาพพื้นที่รอบตัวรถหรือระบุเป้าหมายสำหรับปืนใหญ่หรือเครื่องบินโจมตี นี่คือสิ่งที่ยกระดับ KIRPI สองพันยี่สิบหก ให้เป็นมากกว่าแค่ยานพาหนะ KIRPI สามารถบรรทุกกำลังพลได้สูงสุด สิบสาม นายรวมทั้งผู้ขับและผู้บังคับบัญชา ห้องโดยสารด้านหลังมีพื้นและผนังกันแรงระเบิด พร้อมทางออกหลังแบบลาดชันที่เปิดได้รวดเร็ว ประตูข้างกว้างขึ้นกว่าเดิมเพื่อรองรับการอพยพฉุกเฉิน อีกรุ่นเสริมสำคัญคือรุ่นที่มีระบบป้องกัน ซี บี อาร์ เอ็น สารเคมีชีวภาพกัมมันตรังสีและนิวเคลียร์ด้วยระบบฟอกอากาศแรงดันบวกและการซีลห้องโดยสารทำให้สามารถใช้งานในพื้นที่ปนเปื้อนได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าจะหนักกว่า สิบแปด ตันแต่ KIRPI สองพันยี่สิบหก ก็คล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อระบบช่วงล่างแบบอิสระที่อัปเกรดใหม่ช่วยให้รถเกาะถนนดีเยี่ยมแม้ในภูมิประเทศที่ยากลำบาก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทางประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ตอนนี้กองทัพตุรกีเริ่มนำรุ่น สองพันยี่สิบหก ไปใช้งานแล้วทั้งในภารกิจในประเทศและภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ และมีหลายประเทศให้ความสนใจอย่างมาก เช่นกาตาร์ตุนิเซียปากีสถานที่เคยซื้อรุ่นก่อนหน้านี้ก็กำลังติดต่อสั่งซื้อรุ่นใหม่ เพราะประสิทธิภาพที่โดดเด่นและความสามารถปรับตัวตามภารกิจ ความสำเร็จของ KIRPI ยังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศตุรกี ที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก ไม่ใช่แค่ผู้ซื้ออีกต่อไป สุดท้ายเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม คือการบำรุงรักษา KIRPI สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่ายมากอะไหล่หลักเช่นระบบเกียร์ช่วงล่าง หรือแผงเกราะสามารถถอดเปลี่ยนได้ภายใน สี่ ชั่วโมง มีระบบวิเคราะห์ปัญหาในตัวและอะไหล่สามารถใช้ร่วมกันได้ทั่วทั้งกองยาน พูดได้เต็มปากว่า KIRPI สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถมันคือระบบปฏิบัติการเคลื่อนที่บนสนามรบ ที่รวมทั้งพลังการป้องกันและเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียวยุคของสงครามอัจฉริยะได้เริ่มต้นแล้ว และ KIRPI คือแนวหน้า หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Motor Trend แล้วคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากดูรีวิวรถอะไรต่อไป จากแนวหน้าถึงโรงงานผลิต Motor Trend จะพาคุณไปทุกที่ที่มียานยนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในตอนหน้า